เมื่อแฟนผมโดนซ้ำศพ
แล้วแฟนโลแปด เฮ้ย โอ้โหแล้วแฟนโลแปดโดนหมีโทมัสตัดไปนะโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยโลแปดน้อง เฮ้ยเฮ้ยมึงซ้ำศพใครเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเสียได้เหรอโลแปดน้องคือมันทำแบบกลาง stream เลย เฮ้ยโลแปดไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วหมีโทมัสแม่งซ้ำไม่หยุดเลย นี่ แล้วคือห้องนี้โลแปดมานะครับ ห้องนี้โลแปดมา และอีกอย่าง ศัตรูของโลแปดก็มาเหมือนกันครับผมโอ้โหซ้ำศพแฟนโลแปดเอาไว้แล้วก็ ด่าว่าด่าทอทั้งแฟนทั้งโลแปดไว้ด้วยคือแม่งจะเป็นยังไงแม่งเดือดขนาดไหนอะ ต้องรอชมล่ะ
แล้วเต้นท่าปืนเจ็ด
มาดิ
อีโลสู้ๆเดินยิงมันให้ได้ยิงมันให้ได้เมื่อกี้มันยิงแค่อุ้ย
อ่า
เอาแล้วไง สาวอ้วนแล้วมันหัวเราะใส่แล้วมันปาดคอใส่เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยยังไงดีโลแปดแล้วมันต่อยเรียกชก ยังไง แล้วซ้ำศพโลแปดไว้กับแฟนโลแปดมันจะเสียได้หรือเปล่า
อันโพชิโนโพชิโน แบงค์
นี่
สวย
โลแปดจะแก้แค้นให้แฟนได้เปล่า ยังไงครับโอ้ยแล้วโลแปดเหลี่ยมขวาโอ้โหแล้วซ้ำศพโอ้โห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  โอ้โห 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 มึงเล่นกับใครไม่เล่นมึงมาเล่นกับแฟนโลแปดโอ้โห โอ้โห โอ้โห มึงคิดผิดแล้วครับน้อง มึงเจอกับโลแปดมึงคิดผิดแล้วกูบอกแค่นี้แหละไอ้เหี้ย แล้วแม่งเวอร์ด้วยไง แล้วสายไฮไลท์ประเทศลาวแม่งเวอร์ด้วยไง